สบายดีทุกคนน้องตู่ใส่วะ มื้อนี้เรากำลังจะไปเอาพิน YouTube เนาะ แน่นหากกลับจากแขวงคำม่วนนี่หน้าตาแบบว่า สุดโชมากเนาะ <laughs> ว่าแต่ดำหน้าได้ซะ โอ้ยตู้เอ้ยไปเด้อ ไปไปสบายดีแน่
สบายดี
เดเห็นหน้าน้องตู้เลยเด้อเฮ้ย
ไปเอาพิน ดีใจ
ดีใจเองวะป้านาก่อยไปเลยไปเลยเฮากับฟ้าวเนาะตอนนี้หากะมาฮอดวังกี้นี่แล้วก็ไปเลยเนาะโทรถามเพิ่นว่า พินมาฮอดและเด้อว่ะ
เองได้ค่ะ
เดี๋ยวเฮาก็สิไปเอาเลยเนาะ ไปเลยทุกคนไปเลย ตอนนี้เฮาก็มาฮอดทางแรงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิโทรหาเพิ่นเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ห้องการเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะมาไว้อยู่เรือนเพิ่นเนาะ โทรหาโทรหา จักเรือนเราอยู่แถวใด แถวใด ขี่ลงทางลงสวรรค์พู้นบ่ กายอันทางบ่อนเขาขายปิ้งไก่ไปอีกบ่ โอ้ไปแล้วเลี้ยวขวาบ่ บอกบอกทางไทย เดี๋ยวเราอยู่ ใช่แล้วไป
ที่ย่างไปย่างไปเฮานะนะ ไปเลย
นี่จะง่ายก็
ไปไป เพื่อนจะได้แต่ว่า
ได้แล้วทุกคนนี่ ว่าสิหาวันเราอยู่เนาะโอ้ยคอตีบเลย นี่ ปะเอาเมื่อเบิ่งอยู่เฮือนต่อเออเดี๋ยวสิพาเลาะอ่าหยังวะ เดี๋ยวจะพาเราเบิ่งอันทางอหย่างเขาอหย่างปิ้งไก่เนาะโอ้ย <laughs> ได้ ได้ยินแล้วว่าบ่ถูกดีใจแฮง
ไปเลย เก็บดีๆ
เก็บดีๆนะทุกคนสมบัติอันนี้นะ ใช่ปะ ที่โค้งนี่ คิวรถเม เดี๋ยวพาเลาะคิวรถเมล์เนาะ ก็มีปิ้งไก่หลาย ปิ้งไก่เซโน เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งทางนี้ โอ้วิวงามขนาดเลย เสียงลมแล้วเนาะลมดังเลยลมดังลมแฮง จับกล้องไปทางปิ้งไก่ จับไปทางปิ้งไก่ทางนี้นะ
อยากได้จักปิงวะ
อ๋อแม่บ่
เอาจักปิงอยู่เขาปิดแล้วแถวนี้นะ
ปิ้ง
ทางนี้ทางนี้
เพื่อนกันเพื่อนกัน เฮาก็บ่ได้ซื้อเนาะเพราะว่าเฮาบ่มีเงิน
<laughs> มาแต่โต
เอ๊ะทางนี้กัน
นอนงัวมาย่างหยังแถวนี้
ยังโชว์งามๆอยู่แถวนี้ นี่ข้างหน้าก็เป็นคิวรถเมล์เก่าอีก
อันนี้ตัวเก่า
อืม คิวรถเมล์เก่า
เขาเคย เขาเคยมาในนี่คิวรถเมล์เก่าแล้ว
นี่ทุกคนตอนนี้แนนก็มาฮอดเฮือนแล้วเนาะ ได้พินแล้วทุกคนโอ้ยดีใจ ซึ่งอ่า แนนนั่นผ่านกฎตั้งแต่ วันที่อิหยังเนาะประมาณวันที่สิบสองเนาะวันที่สิบสองเดือนสิบสองและก็อ่ามันได้ มันได้ส่งอัน อีเมลมาบอกเนาะว่า มันได้อัน YouTube ได้ส่ง พินมาให้แต่วันที่ สิบสองเดือนสิบสองเนาะนับตั้งแต่ อ่าตอนนั้นมาฮอดมาฮอดเดือนเดือนนี้เนาะ ก็ประมาณอยู่ เดือนปลายเนาะทุกคน มานะ <laughs> มามา โอ้ นี่ไงเป็นจั่งใดดีใจบ่
ดีใจ
เฮ้ย ซึ่งเฮากะอ่า อันอิหยังวะ ประมาณเดือนปลายเนาะตุนเนาะ
อืม
เดือนหนึ่งกับ
น้องแมวมา
สาม สามอาทิตย์เนาะ และตั้งแต่ตอนนั้นมันส่งมาบอกว่าภายในสองสัปดาห์หรือว่าสี่สัปดาห์พิน YouTube จะมาฮอดเนาะแต่ว่าเฮาก็ท่าท่าแล้วก็เฮาก็ได้อันประมาณสองอาทิตย์เนาะเฮาก็ได้ไปอัน ไปเบิ่งเนาะตู้เนาะไปเบิ่งอยู่ห้องการไปรษณีย์แต่ว่ายังบ่ได้เนาะแล้วเฮาก็สิโทรไปตลอดเนาะ <laughs> หลายเทื่อจนเขารำคาญพู้นแหละ <laughs> ก็ถือว่าได้ไวเติบเนาะ เดือนปลาย เดือนปลายประมาณประมาณปลาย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 เกือบสิฮอดสองเดือนแล้วเนาะแต่เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่ามันเป็นแนวใดทางในเนาะตู้เนาะ
มันบ่ได้แกะ
ยังบ่ได้แกะหากก็ได้มาใหม่ๆเลยรู้สึกแบบตื่นเต้นสั่นๆ <laughs> เอายับเข้ามาในติเลยบ่เห็นบ่เห็นเบิ่งน้องตู้ว่าเออ
อันนี้ยับแนวใด
เอายับ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งวิธีกรอกอ่ารหัสเนาะเพราะว่ามันสิมีรหัสจักตัวก็ลืมเลยหกหรือแปดนี่แหละเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอันซองที่เขาสอนกรอกรหัสพินเนาะพิวบ่จักแนวเว้าละดีใจ
<laughs> เครื่อง บ่ได้เบิ่ง แกะเด้อ แกะเด้อ
<laughs> แกเฮ็ดหยัง
เอ้าบ่แกะสิกรอกเป็นบ่
เออเอาลองแกะเบิ่ง
อ่าเขาสอนแนวใดอันนี้
ให้น้องตู้ ให้น้องตู้ลองแกะเบิ่งเนาะ
จี้จ้ะ
แกะเป็นอยู่บ่
อะจึ๊บ
อะจืบอะจืบ
ลุ้น ลุ้นไปจีกทางในแล้วนะ
เฮาได้รับพินวันที่วันเอ้ยบ่แม่นเดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดพอดีทุกคนเกือบสิหมดเดือนนี้เออพอดีได้รับพินเลยเอาเอาลุ้นลุ้นลุ้นเฮาสิเบิ่งอันลาดเลาไปก่อนเนาะ <laughs> ลาดเลา
โอ้
เอ๊ะซ้อมซ้อมซ้อม
นี่มันเป็นแบบ ต้องจีกกันนะ
จิกจิก
จีกไปไหนหยุดจีกต่อ
อืม ได้ยังบ่ได้อยู่
นี่ตัว
อ่าทาน้องตู้จิกไปก่อนเนาะได้อยู่บ่เอาดีๆได้รหัสมันโอเคนะทุกคนอ่าสำหรับตอนนี้เราก็ได้พินมาเรียบร้อยเนาะจังใดก็ขอขอบใจทุกคนเนาะที่คอยสนับสนุนอ่าเฮามาตลอดเนาะคอยเบิ่งคลิปแล้วก็คอยติดตามตั้งแต่ทำอิฐเนาะทุกคนจนมาฮอดทุกมื้อนี้ตู้คิดว่าสิได้พินบ่
ตำอีตำบ่ บ่
อันเฮาท่าถือว่ากะหึงอันกะว่าบ่หึงกะหึงเนาะว่าโอ้ยสิได้พินอยู่บ่เนาะจนจนคิดว่าสิอันส่งของใหม่แล้วเนาะแต่ก็เฮาก็โทรไปถามแล้วก็ได้เรียบร้อยเนาะขอบใจทุกคนเด้อแล้วก็ขอขอบใจไอ้แจ็คและก็ไอ้กี้เนาะที่เพิ่นอ่าหยังก็ให้เฮาเฮ็ดช่อง
ขอบใจหลายๆเด้ อ
YouTube เนาะคอยสนับสนุนแล้วก็คอยบอกวิธีการเฮ็ด YouTube เนาะก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเนาะขอขอบใจ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอีกครั้งเนาะที่คอยสนับสนุนเฮาแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เฮาตลอดไปเด้อจ้าขอบใจหลายๆจ้า
ขอบใจหลายๆเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะทุกคนก็บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อสบายดี